สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศในประเทศ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเพ็ญเหมือนเดิมนะคะ อัปเดตหลังฝนตกหนัก ตอนนี้ก็ยังไม่หยุดค่ะยังปล่อยๆอยู่ ฝนตกหนัก สามชั่วโมง หนักมาก อัปเดตให้ดู สดชื่น ชื่นดูเลย ฝนตกหลังฝนตกหนัก หลังฝนตกหนัก มาดูกันเลย แรงโอ้ ไอ้ปุ๊กมายางยาย อะ ปุกมาให้บ่
ตี
ฮะ
ตี
ยังไม่มาอีก
ยัง
อะไรวะ
โมตะกมกันเองกิน
อ๋อแล้วมันจะมากี่โมง
ไม่รู้
แล้วมันมามันได้อะไรกินกันเนี่ย
มันกินไอ้นั่นแหละ
กินอะไร
กินไอ้
ต้มพะโล้เหรอ
เออ
แล้วยายกินกับอะไร
มากินเนาะ กินข้าวหลามอิ่มแล้วก็แล้ว
เออ เอ้า ไอ้ดำมันหายจริงๆนะมันไปไหนอะ
เออมือมือบอลเราะหนึ่ง
เมื่อบันเดย์เจนไหม
เออ ไอ้นั่นร่วมมันคือเรียกบัตรเลยเรียกอะไร
อ๋อ หายทั้งวันอะ โอ้ยมืด ไปไหนอะ หลังฝนตกก็ไม่เห็น
เออ
ดำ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 
กินมันเออ
เออแล้วเมื่อเช้ามึงก็ยังไม่ได้กินข้าวด้วย เหมียวก็ยังไม่ได้กิน โอ้ คนเต้
วันนี้เนาะ
จ้า แมวก็ยังไม่ได้กินข้าว
เฮ้ย
ฮะ
บ้านที่เฮ้ย
ใครแมวเหรอ
แมวยังมาที่แก่แมวบาชี แต่โมทงายโมนี่มวย เป็นตื้อนาบนเลย
อืมสีบ่พี่ปรือระดาวเวีย
จะไอ้ไง
ยายจะเอาตรา
นู่นู่บอก
ไม่เศร้าอีน่าจอ ยายจะยายเคยเวียหรือจะจอซื่อ
มันจะซี่เลย
แล้วจะเต้านานี่
ดูหอยสะ
เอา ก็ ก็หนูอยู่ทั้งวันแล้วทำไมหนูไม่เห็นมันล่ะยาย
เคยแต่มิวนี่เด้อเว้ย
เออ
นี่เคยเอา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 ชุบมือบาระนี่
มือมันคง
นี่ชุบบาดปรุง
จ้าไม่มี
เออก็บัดบัดเสร็จมา
มันเมียนเนี่ย
มีเต้ยนะ
มันเด้ง เปลี่ยนใจก็มันเด้งเตือนระบาด
เออ เด็กตีหุ่นหน่อย
ฮะ
เดือน
โอ้ตกที่เห็น
เด็กตีเดือน
ตกตัวที่เดือนตัวเนี่ยล่ะ
เด็กอะไรอยู่ตรงนี้เนาะ
ฮะ
เดือนเดือน
รถตัวน้องนังกี้น่อรวย
นี่มันเตียน
เตใหญ่ยังตัวน้องถอยเนาะ
เออ
ดำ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  จุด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  ตะโจลเตียกี่บ้านบ่
นะ
เออตะโจลเตียกี่บ้านบ่
เล่น
อากาศหลังฝนตกหนักนะทุกคน
เออเออดำเออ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  ดำเออ
ไม่เห็นไม่เห็น
เออดำเออ
ไปตายไหนอีกอะ
เออดำเออ
ตายแล้วก็ไม่ต้องเอามาเลี้ยงอีกแล้วนะ
เออ เออไอ้มันจะบัดแน่ไอ้ตุกโยกหน่อย
อะไรใหญ่
หมา
ไอ้ดำไปไหน
หมาตัวดำไหนยังไง
ไอ้
หมาไม่รู้
ไอ้ นี่ถ้าปุ๊กมาบอกไอ้ปุ๊กไปเอาหมูบ้านตาน้อยครึ่งโลนะ ไปเจนแม่มึงบอกแล้วเอามาม่ามาห้าห่อ
มันมาแล้วน่ะ
ไหน
อะไร
เออ
เออ
ดูข้าวก่อน
องศาอุ้ย
อู้ข้าวเหลือตั้งเยอะ
เออไม่ต้องหุง ก็ไม่มีใครกินไงข้าวเหลือตั้งเยอะแล้ว
องศาอุ้ย เอองศาอุ้ย
ยายบอกมันนะ
เออแล้วก็อย่าลืมถ้ายายไม่ได้มาให้ข้าวหมาด้วยนะ
องศาอุ้ย
จ๋า
องศาอุ้ย
อ๋อนี่เวโมสัน
ทุกคนคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะไอ้ปุ๊กแม่ให้ไปเอาหมูบ้านตาน้อยไปเซ็นน่ะ ครึ่งโลแล้วก็มาม่าห้าห่อ
แล้วหนูจะไปไหนเดิน
ไม่รู้เดินไป
บ้านไหน
บ้านช่วยน้อย
พี่ช่วยน้อย
หมู
แม่ก็ยืมรถ
หมู เอามาทำ
ย่าไปก็ได้
ฮะ
หมูเท่าไหร่นะ
หมูครึ่งโล
หมูครึ่งโลมาม่าห้าห่อ
ห้าห่อเออแล้วเอามาให้เราอะทำกินพรุ่งนี้เช้าไงที่หยุดไง
เขาบอกแล้วเหรอ
จ้ะก็โทรบอกหนูสองรอบแล้ว
เออเดี๋ยว
หนูบอกว่าถ้าเขาไม่เอาอ่ะ ถ้าถ้าเขาถ้าเขาไม่ให้เซ็นหนูก็จะถ้าถ้าตาน้อยเขาไม่ให้เซ็นหนูก็จะให้มันเข้าไปเอาของยายนิดเดี๋ยวหนูก็จะโอนเงินไปให้ ท่านั้นแต่ไปดูก่อนแต่เขาเคยเซ็นบ้านตาน้อยอยู่
เฮ้ย
อะไรบอกแม่ให้แม่แม่ไม่อยู่ก็บอกอย่างเงี้ย นั่นแหละเอามามาทำกิน ถ้าหมูยังไม่กินก็เอามาแช่ไว้ก่อนแล้วก็กินมาม่ากัน
ลูกนะ
ครู
รถกรู นั่นแหละ แล้วถ้ายายไม่ได้อยู่ก็ยายกลับบ้านก่อนก็ให้ข้าวหมามั่งนะ ถ้าเห็นมันแต่นี่หายมันทั้งวันแล้วไม่เห็นมัน
จะได้อีน่า
ไม่รู้
จะได้ไปเที่ยวเราคนนี้
ยายมันต้องมาแล้ว
เจ้าไม่เวทามัน
อะไร
อันนี้เวทาโมจะแกขมโม
อะไร
จะแก
อานาโมหอย
อันนี้ก็มีปรับทางนี้จะแก
น่าจะแก
อ๋อ
มันเคยแบบมันใหญ่นะทำโม โมยน่ะมันมันถามหา
ทำโมหอย นั่นได้มันกี่ตา
โอ้ เดมันอะไรไม่เห็นถ้ามัน ยายถ้ามันมาน่ะมันจะไปห่างหนูเหรอ
เออกันหน่อยจ้ะ
เออ ถ้ามันมามันต้องมาเคลียร์หนูหนูให้ข้าวมันกินทุกวัน
เออ
เออ ถ้ามันอยู่บ้านหลังนั้นหนูก็เรียกมันก็มาแล้วยาย
เออ
ดำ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  จุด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  จุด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 เนี่ยแบบอันดำสองตัวนั่นน่ะ
นะ
แบบไอ้ดำสองตัวงั้นแหละไปมาไปมาก็หายไปเลย
อืม
หายจ้อยตายซ้ำ
อันนี้ นี่
ไปแล้ว
ด้วยนะ
ไปบ้านน่ะโอ้ยเหมือนจูอัดดะเตรเป็นมือเลย
โอ้ยจุกบ้านกำเคยเจ๊ เลยเจ๊
ชอบเงินเต้นนี่บ้านติ
เด้งเด้งเวียเต้าตราเด้งเวีย ก็ไม่ใช่นั่นได้หมาเลย
ไม่ใช่ ขนาดหนูเรียกมันแต่มันต้องมาหาหนูยายมันก็พูดไปงั้นแหละ
แล้วก็เต้าน้ำมัน
ท้าตัวเตี้ยยายราตรี อ้าวยายฝนตกอีกแล้วเมื่อกี้หยุดแล้ว โอ้ ตกอีกแล้วจะตกทั้งวี่ทั้งวันเลยเหรอ มาอีกแล้วทุกคน มาอีกแล้ว นี่มา หมดมาอีกแล้ว โอ้ มาอีกแล้ว เอาหมูกับมาม่าห้าห่อ